ขึ้นมาเองไงขึ้นมาเองไงไอ้ไอ้ดูมันนี่เออเออนี่เออนั่นแหละ
เดี๋ยวใส่เลย
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องมาพูดคุยนะครับผมรอครับรอคุณนะคุณใด
มีอะไรพูดคุยเนาะ
มีเรื่องมาพูดคุยนะครับผมเกี่ยวกับเอ่อทีมงานเรานะครับผม หนึ่งโกกไลสองเอ็นไนนะครับผมแต่กัปตันยังไม่มีเสียงออกมาครับเรื่องนี้นะครับผม
ตันไม่เกี่ยวครับ
เพราะว่าเพื่อนว่านะครับผมเพื่อนว่าเมื่อนี
สวัสดีครับสี่
้ โลกสวยงามนะครับผมกัปตันว่าเออโกกไลว่า
เฮ้ยตกอะไรอีกแล้วกัปตันอีกแล้ว
ใช่
เอ็นไนว่าโอ้สบายหูว่ะโอ้
เดี๋ยวผมไปย้ำฝั่งนู้นครับ
ก็ฝากถึงเอ่อ คนที่หาเห็ดนะครับนะ รู้หรือเปล่าว่าเขาบอกว่าสบายหูนะเธอไม่มาทั้งสองคนนะกัปตันเออโกโกไลด้วย
กัปตันกับโกโก้ไลท์เหรอเมื่อกี้บอกไม่มีกัปตันนะ
<laughs> เออ โกโกไลโกไลโกไลบอกว่าสุดยอดเลยวันนี้ไม่มีอะไรดีเท่านี้แล้วบอกโกโกไลบอกเต็มปากเลยนะครับผม
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอโกโกไล
มันคือเรื่องจริง
เออ
มันคือเรื่องจริง
เออเออนั่นแหละนั่นยังยัง
ผมยอมรับนะผมพูด
ใช่
เออคนเราต้องกล้าทำกล้ายอมรับ
เออนั่นแหละเออดีนะ
ใช่ เรา
เออ
เรากล้าเราทำกล้าทำเราต้องยอมรับเออ
ลูกผู้ชายต้องแบบนี้ ไม่ใช่ว่าไอ้นายกินข้าวไม่ลงโอ้ยไม่มากินข้าวไม่ลงมันไม่ใช่เราดูออกใช่ไหมล่ะ จะเกลียไปไหนแกพูดความจริงไปเถอะเออ
เหรอ
เออ บอกว่า
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
มัดลวด
อารมณ์ดีก็
โกโกไลขนาดนั้นเลยเหรอ
นี้
ยิ่งเหรอโกโกไล
อืม
ใช่
เมียไม่มาแล้วมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ใช่
เฮ้ย ผมไม่อยากจะ
กินข้าวก็อร่อยเนาะ
คิดเลย
ใช่ผมผมพูดเรื่อง
ฮะ
เออ
จริงผมไม่เสียหาย
เออ
เหรอ
ใช่ไม่เหมือนคนบางคน
แล้วเจ้าไม่กลัวเมียเจ้าน้อยใจบ่
เออไม่กลัว
ไม่
เหรอ
รู้รู้กันอยู่
กับ กับ
เมียผมเมียผมยิ่งสบายเลยนอนอยู่ตอนนี้
เหรอแต่แล้วอี
เหรอ
โทรมาทำไมนอนอยู่
ชอบใจเลย เออโอ้แต่แล้ว
เอาจริงๆอ่ะเราเป็นสามีต้องหาเลี้ยงอ่ะให้เขาอยู่
เหรอ
ใช่
เฉยๆดีแล้ว
ใช่
เออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ย
เหรอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย โอ้
เฮ้ย
แล้วเอาแล้ว
เออไม่ไม่โดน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 
โอ้ เอฟ ซี ครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่โดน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 
เอฟซีหัวแตก
โอ้ย
เอฟ ซี เลือดเลือดเลือดกระเด็นแล้วตอนนี้
โอ้ดังป๊อกเลย
ไม่โดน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 
ยังยังยัง
เกือบโดนด้ามเสียมถ้าโดนก็น่าจะล้าวอยู่
โอ้ เอฟ ซีตกใจหมดเลยนะครั่บผมงานนี้
ใช แต่หายใจความหมด
เมื่อกี้นี่โทรศัพท์ยังลอยอยู่นะ
ตั้งตั้งนานไม่
เดี๋ยว
ดีนะที่ไม่ถึง
ตกพอพี่เล่
เอาเอา
พื้น
มาตกเลย
ออกตั้งข้างนอกเลยตั้งข้างนอกเลย
เออโอ้เกลี้ยวเหรอ อ่า
เสียวมากเลย
เดี๋ยวเลยเมื่อกี้
ตั้งข้างนอกเลย
เสียวเสียว
อ๋อโดนอะไรวะ
อันตรายอันตราย
เหงื่อตกเลย เกือบได้เสียเงินหนักแล้ว
โอ้
นั่นแหละเขาเรียกว่านินทาเมียมันจะบาป
เหรอ
เออนั่นแหละ
ผมไม่นินทาดีกว่าอืม
เหรอเออเมียเมียก
เอฟ ซี เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
็
โทรศัพท์ตกนิดหน่อยครับ
ไม่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะผู้หญิงเขาบ่นธรรมดาแหละผู้หญิงไม่
เอฟซีเลือดไหล
เพราะปกติเนี่ยต้องวางข้างนอกนะพอมาวางข้างในครับ
บ่นก็ ถ้าผู้หญิงไม่บ่นก็มันไม่ใช่ผู้หญิงแหละนะ
ไม่รู้ไม่รู้ด้วยเลยว่าพี่นายจะมาตรง
ถ้าไม่อยากให้เขาบ่นก็อย่ามี
ใช
นี้
เมีย
เออนั่นแหละ
่
นะโอเคครับผม
ผมไม่มีให้บ่นผมเลยนะสบายใจ
แต่มีเมียน้อย
เดี๋ยวก็ขออนุญาตปิดคลิปก่อนแล้ว
เออ
เมียไม่บ่นแสดงว่าเขาไม่รักเรา
กันเนาะเอฟ ซีหัวทิ่มเลยเมื่อกี้
แต่แต่เราไม่มีเมีย
โอ้ไม่ใช่ตกธรรมดาครับตกไปใส่จอกด้วยแล้ว
ไม่มีเมียน้อย
มีเมียแล้ว
หัวฟาดไปใส่จอก
เอานิ้วลวกตาก็ไม่พูดมีจาเอาแบบนั้นหรือเปล่า
ก็ไล่ย้ำลวดก่อน ตรงนี้เดี๋ยวรอ
<laughs> เออต้องบ่นธรรมดาเลยเนาะ
แต่สำหรับพี่บ่าวทำ
สามียานางเนาะไปตัดไม้ไผ่มา
เอ้ยผมไม่พูดดีกว่า
เออไม่พูดเดี๋ยวพูดนะ
อย่าอย่าพูด
<laughs> บ้านเมืองว่าอันตราย เออ
จอดปูนกันไม่
เฮ้ยรีบเว้ยรีบเว้ย เฮ้ยรีบรีบไป
ฮะ
เราต้องเนี่ย
ฮะ
ทำไมต้องเอาท่อวางได้ไงวะ
เอามันก็ต้องเอาท่อใส่แล้ววางระบบเลยวันนี้นะ
เออ ไม่ตัดเอาอะไรเนี่ย
ใช่
ตัดตัดตัดร่องอะไรตัดเล็กเอาเลยเนี่ย
ฮะ
ว่าเหล็กตรงท่ออยู่นี่อยู่ระหว่างนี้อ่า
ตาเล็กใส่
นี่ทำให้วางท่อลงไง ได้ป่ะ
ข้างล่างดิ
ล่ามก็ต่ำต่ำเกินหรือเปล่า
อืมต่ำเกินเดี๋ยวมันไหล
เอออันนี้ให้อยู่ลอยๆหน่อย
เดี๋ยวขี้ไม่ไหล
หรือไม่ก็ตัดได้เลยตัดได้เลยเนาะ ตัดขาดเลย
ถ้าวางถ้าวางสูงอ่ะกรณีถ้าน้ำท่วมมันจะไหลอยู่มันจะไหล
เอ้ย ให้ท่อลอยนี่ท่อลอยเลยท่อนี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเลื่อน
ฮะ เรื่องอะไรเรื่องเรื่องเสียหายนี่ตัดทิ้งเลยนี่เลย
อ๋อเทพื้นขึ้น
ไม่ตัดตรงนี้ก็เรื่องมันนี้เนี่ย
เสียดายเหล็ก
หรือว่า
เด็กหกเมตร
ในเชื่อมนะเชื่อมเลยใช่ไหม
เสียดายโอ้ก็เอาออกไว้เชื่อมก่อนเสียดายเหล็กด้วยแล้วก็เสียเวลาตัด
อ่าไม่เจียวนะเจียวนะ
เออ
เจียว
ค่อยว่านะ
เจียวได้นะเจียว
จะว่าแนวนั้นบ่
หรือตัดก็ได้อย่างที่พี่บ่าวว่าก็ได้ตัดแล้วก็เลื่อนเลื่อนปลายมัน
เออ เออตัดตัดเราใช้ซอยตัดเด็กซอยได้อยู่นี่
แล้วต่อ
แล้วแต่ตามมติ
เออตามที่
เอกฉันท์
คุณจะคุณจะสลับขั้วนะ
อืม
เออคุณ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คุณต้องคุณต้องตามมตินะคุณนะ ตัดก็ตัดสินี่เลื่อนไป
ใจหายหมดเลยโทรศัพท์ตก
อ่ะโอเค
เครื่องยังลอยอยู่
ใช่
ผมไม่มีเสียง
ขายยังขายยัง
คือ
มันไม่ถึงเท่าไหร่
ขายอะไร
ครับผม
ใส่ขามันรับไปแทนก่อน
เอาช่วงไหน
นะนี่ เนี่ยนี่แม่
ลูกใหญ่บ่
นี่ห้องน้ำนี่โถส้วมตัวนี้โถส้วมตัวนี้
เอามาเอามาดูเอามา
โถส้วมอยู่ระดับนี้
เราเฉียงมันนี้เลยเฉียงมันนี้เลยนี่ตัวนี้นี่นี่ นี่เฉียงมันนี้เลย นะ
ช่วงหลักนี้ใช่ไหม
เออตัวหลักเลยก็ได้ที่เฉียงเอา
อืมเพราะว่าถ้าท่อมันสูงอ่ะโอกาสน้ำน้ำล้นมามันยังไหลอยู่
ใช่ ใส่ให้มันมันลอยอยู่เหนือดินเลย
ใช่ ที่ผมเคยเห็นนะนะ
อืมเดี๋ยวผมมีสูตรอยู่
เอาเอาเจ้าเจ้ามาร์คซิว่าจะให้ผมตัด
อ่าตัดเถอะเดี๋ยวตัดตรงตรงไม้ละตรงเหล็ก
ล็อตไหน โอเคขอบคุณครับ
เอออีกชายผมนะผมไม่ไว้ตัวคุณดอก ผมธรรมดาเหมือนนะชีวิตผมนี่
รู้ทันนะเจ้านะ
โอ้
เดี๋ยวไปเอาที่ตัดก่อนเลย
อืมเกิดมาผมก็รู้หมดแหละ นะครับทีนี้เดี๋ยวต้องวางท่อจะวางท่อก่อนครับผม พรุ่งนี้จะได้ไม่ยุ่งยากเนาะจะได้มาก็อย่างวันนั้นรถปูนมา
สายไฟ
มาทาพวกผมครับผม
เจ้าอย่าเหยียบสายไฟโอเคปึ๊บไอ้คอสายไฟ
อืม
ครับ
เนี่ยก็เป็นการวาง ระบบระบบสุขภัณฑ์ เป็นว่าระบบสุขาสุขาภิบาล
สี่
อ่าครับผม
ระบบสาวพยาบาล
เราก็ถามว่าเราเป็นช่างไหมแล้วก็พอพอได้อยู่นะครับผม ไม่เก่งแต่ว่าพอได้นะครับ เอฟ ซี ฮะ
เดี๋ยวหาตัด
อ่า
เหล็ก
ย่างสอดตรงกลางแยกนี่ตรงกลางนี่ลองกลางนี่ ผูกเล็กได้จะผูกได้ดิอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดแล้วก็ผ้าผูกเลย
เดี๋ยวเราทิ้งลวดไว้ให้
อ๋อนี่ลวดนี่ผูกเลย อืม เราก็จะวาง
ทุบแล้วหัวหน้า
นะ
ทุบแล้ว
น่าจะออกแล้วมั้งรอบนี้
เออดูเลยเออ
นี่จุดนี้คือต้องตัดเราต้องใส่ท่อนะที
เย็นเลยเนาะ
นู่นนะท่อที่เราวางตรงนู้นนะ
ได้ป่ะ
เพราะว่าเราจะไม่วางท่อลึกเกิน
เออ
ถ้าวางลึกเกินในกรณีน้ำมันดันขึ้นมาเนี่ยจะราดท่วมไม่ค่อยลงนะครับ ก็เลยต้องวางให้ท่อสูงไว้
แต่ต้องระวังนะครับ
ท่อสูงแบบ
โอ้
ก็ตี
นี้เนี่ย
ใช่ป่ะ
ไว้
มันจะระบายดี
เออมันชื่อเลย
ไม่ถึงครึ่งวันแบตหมด
ตอนนี้เนาะ
ต้องตรงนี้บอก
เออ อ่ะเออใจอะไรอีก เอ้ยเอ้ย
สรุปคือต้องตัดใหม่ใช่ไหมนี่
เอ้ ย เอ้ย
ไอ้ยา
เอ้ยนี่นี่นี่อยู่
เมื่อกี้พี่เอกบอกให้พี่บ่าว mark ใช่ไหม
อันนี้นี่ อันนี้อันนี้อันนี้
บอกแล้วว่าเอาตรงไหน
ไม่ไม่นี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 ่
บอกเอาตรงนี้เลยตรงนี้เลย ข้างเสาแหละ
เดี๋ยวได้ปะ นี่ได้ไม่ได้นะ นี่ไม่ได้เออ
เหมือนจะเฉียงเข้ามุมเนาะ
เออ
นี่นี่นี่
อันนี้นี่นะแต่อีกนึงอันนี้นี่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 อ่ะโอเค
สรุปคือต้องตัดใหม่นะทุกท่าน
เออเอา
ไม่เป็นไรเรางานเรามันอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
โอเค
มันสุดอยู่แล้วเนี่ย
ได้เรื่อยๆ
พลาดกันทางพี่
ช่าง
อยู่แล้ว ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ช่างก็อย่างนี้แหละครับ
เอ้า
เออ
อ่าพี่เอกอีกคลิปเลย
ทำไปฮะโอเคครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
พอได้ครับผมแต่ได้น้อยนิด
ครับผม
ผม
ไม่ให้เอกกี้ลองลองกระตัดเหล็กเป็นไงบ้างดูคนดูก่อนฝีมือผ่านป่ะ
เรามาฝากอีกช่องหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ลองวิชานะพี่บ่าวลองวิชานิดหน่อย
อ่าเราจะ
เราต้องทำแบ่ง
เดี๋ยวต้อง
เออ
ไว้ทำวงวงกบด้วยนะ
ตัดใหม่ครับผม
เช็คเออได้ได้อยู่อยู่
เส้นหนึ่ง
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ไอพอวงกบนะ
เยื่อหนาไหมลำไย
เหมือนเมื่อกี้ไม่มีใครสนใจ
อืมเขาทำงานกันอยู่
ผมถามเฉยๆ
ให้มากินดูก็ได้อะ
นะเฮ้ยอันนี้อันนี้นะเนี่ยนี่แหละ
เมื่อกี้ยังยำลวดไม่เสร็จเลยเลยกินไม่ได้
ได้เลย
เอาได้อยู่
เอาเดี๋ยวฟังก่อนนะเดี๋ยว ต้องวางให้เรียบร้อยพรุ่งนี้จะได้เทพื้นไม่ต้องยุ่งยากนะครับผม เอฟ ซี ครับ
ลำไยลำไย
งานเข้าพิธีตัดเหล็กผิดนะครับผม
ซื้อมาแค่นี้เหรอ
อ่าอีกนิดนึง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดให้
เออ
ไม่มีคำขอบคุณ
นะครับ เอฟซี
น้อยเกินกลัวกลัวทีมงานไม่อิ่มผมไม่ค่อยกล้ากินหรอก
เหรอ เอา หวานดีไหม
ร้อนในกระหายน้ำกินลำไยคลายเจ็บคอ
อืม เหงื่อแตกสักรอครับรอ สวัสดีครับ